จงมีความสุขกับปัจจุบัน จงมีความสุขกับคอนเสิร์ตวันนี้นะ บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ สิยกให้
ติดทะเลถ้ารักกันน้องพี่ก็โอเค รักกันน้องพี่ไม่ลังเล รักก็รักกันจริงรอนิ่งๆที่ชายหาดปุ๊บเพลงออกจากโคลนพี่จะซักให้สะอาดเยอะก็เยอะก็อยากถ้าน้องก็รักพี่ก็รักน้องมาเป็นกันเต็มหาดรักกันน้องพี่ไม่เต็มปาก รักน้องสุดใจก็เพลงไม่เต็มกากนับเปิดในเว็บสักสักเพลง
เพราะว่ารักที่แกล้งกันเพราะว่ารักตัวจริงคือบอกรู้ว่ารักไม่กลับเพราะว่ารักมันต้องเจ็บขอเดินนะก็ยอมเจ็บผมนั้นรู้ไม่เคยแม้ถึงว่าจะหนาวเหน็บ
เหินห่างหายเป็นเหตุแห่งความไม่ห่วงหา ก็เกิดจากช่วงเวลา กัดกินหัวใจเหมือนตกอยู่ในห่วงยังห่วงใยทุกช่วงที่เหินห่างหายเป็นเหตุแห่งความห่วงยังห่วงใยทุกช่วงใต้แสงจันทรา
และห่วงใย มากแค่ไหน ไม่ลืม
รักเรายังล่องลอยวนเวียนอยู่ในสายน้ำฉันรักเธอ เอาไว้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  คิดถึงนึกถึงเธอ ในค่ำคืนนี้เธอคิดถึงใคร โอ้เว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  โอ้เจ้าพระยาในยามราตรีฉันคิดถึงใครคน รักเอ่ยก็ล่องลอยวนดังสายน้ำวนในเจ้าพระยา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมาก ครับขอบคุณมากครับ ทุกน้ำใจ คงสุขใจคงสุขใจถ้ามีเวลาเป็นทรัพย์ที่มากมาย มีสิ่งเงินทองเป็นเพลงสบายสบายหลีกหนีปัญหาบ้านเมืองที่วุ่นวายรถก็ติดอากาศที่ร้อนเป็นทะเลทรายถ้าหลับตาแล้วคิดไปเองว่าอยู่กับจีน ใครจะรักแล้วปล่อยให้เพลงบรรเลงไปตามสไตล์แล้ว take me go to fly away way way why yeah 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 ให้มีความสุขกันทุกคนครับผม สุขกายสุขใจ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณสุรินทร์นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณศรีขอรภูมินะครับ วันนี้พวกเรามาในนามมิราคูลัสนะครับ แต่ก็เล่นทุกวงนะ โอกาสหน้า ถ้าได้มาพบเจอกันอีก มาสนุกด้วยกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เดินทางมาไกล หรือเป็นคนพื้นถิ่น กราบขอบพระคุณครับผม Yeah.
นี่คือผู้รอดชีวิตจากเมื่อคืนนะครับผมนั่นบรรยากาศดีไหมครับเมื่อคืน
เฮ้ยของต่างผมเยอะนะ ไปสายคนสายคน โคตรชอบ เพิ่งไปได้ตัวนี้มา ครอบโช้คหน้า ขออนุญาตนั่งตรงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
น้ำมันขวด น้ำมันขวด เอาแรมพี่ชายครับไปจอดติดถนนครับเผื่อพี่ๆเขาตามมาจะได้เห็นครับกินส้มตำกันครับ
ไม่เว้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า จังหวะมันด้วยแล้วก็
พี่โบบอกอุ้ยเฮียวัสซี่ไอ้สัตว์เอ้ยพี่โบมาเอาขาเอาเข่าทิ้งพื้นน่ะ
แล้วรวมกับความรวม จังหวะแล้วรวมกับความเหี้ยเลย
ภาพพี่โก้ไม่มีนะ
ไอ้เหี้ยใช่กูหลุดลงโค้งโค้งไปแล้วไอ้เหี้ย กูกูบอกพี่โบเรารอดได้ไงวะเราช่วยพระอะไรวะพี่แม่งเขาไม่เอาเราลงไปว่ะไอ้เหี้ย ตัวมันหนีนี้ให้น้องหน่อยได้ไหม เนี่ยเหลือเส้นเดียวโชคดีมันถือตอนจะไม่ถือมาแล้ว ถือมาดีกว่าวะ
ผมมีสายอะไรเนี่ย
มีไหมวะ ถ้าขาย ไอ้ชักมุกเฮียเอ้ย
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ ขอบคุณพี่ๆที่มาด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธี เอากระเป๋าออกที่ผมแพ็คนะครับ มีคนถาม มาหลายคนว่า ขนของมาเยอะขนาดนี้แพ็คยังไงแล้วเวลาเอาขึ้นเอาลงยากไหม เดี๋ยวมาชมกันนะครับ อันนี้มาถึงบ้านแล้วครับ มาจากงานมอโต้ พันคาครับอยู่ที่สุรินทร์ศีขอรภูมิ งานพี่แซม เนี่ยครับ ผมจะมีตัวคลิปล็อกอยู่สี่ตัวครับ ผมก็ปลดออกหนึ่งสอง สาม สี่ครับ แล้วนี่ ทำที่จับไว้ยกเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ ก็ปลด ใช้ง่ายมากเลยครับ กระเป๋าทำมาแบบนี้ เข้าที่ครับ เสร็จงานแล้วอย่าลืม ปิดวาล์วน้ำมัน หนึ่ง สองสาม สี่ตัวเอาอยู่ครับ